สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อักษรออนเลิร์น พบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป.อะไรคะ นักเรียนอยู่ในป.อะไรป.1 นั่นเองค่ะและนักเรียนนะคะพกหนังสือวิทยาศาสตร์ป.1 เล่ม 2 ของอักษรมาด้วยหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากเลยค่ะพกมาเรียนกันทุกคาบเลยใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับคาบนี้นะคะนักเรียนนะคะจะได้เรียนเรื่องเสียงนะคะแล้วก็จะมีความรู้นะคะเพิ่มเข้ามาอีกนะคะว่านอกจากที่นักเรียนได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าเสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะโดยที่เราเนี่ยสามารถรับรู้รับฟังเสียงได้โดยใช้หูนะคะในการฟังนะคะ ในคาบนี้นะคะนักเรียนจะได้รู้ว่าวัตถุเนี่ยที่เกิดจากการสั่นสะเทือนเนี่ยแล้วสามารถเกิดเสียงขึ้นได้เราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมคะ ค่ะครูเมย์ขอแก้ตรงนี้หน่อยนะคะ ค่ะเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคาบที่แล้วนะคะนักเรียนนะคะจะทราบว่าเสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ แล้ววัตถุที่เกิดจากการสั่นสะเทือนเนี่ยแล้วสามารถทำให้เกิดเสียงขึ้นได้เนี่ยเราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงนะคะนักเรียน เราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียง เราสามารถทำให้แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนได้หลายวิธี เราสามารถทำให้แหล่งกำเนิดเสียง สั่นสะเทือนได้หลายวิธีเช่นอะไรบ้างเช่น การดีด การสี การตีแล้วก็การเป่า เราลองมาช่วยกันยกตัวอย่างสิคะว่าการดีดการสีการเป่าเนี่ยเกิดจากกิจกรรมใดได้บ้างเรามาเริ่มที่การดีดนะคะนักเรียน การดีดเช่น การดีดสายกีตาร์ ดีดสายกีตาร์นะคะนักเรียนก็จะทำให้เกิดเสียงขึ้นมาได้นะคะกีตาร์ก็จะเกิดเสียงขึ้นมา แล้วการสีล่ะคะ การสี นักเรียนพอจะคิดออกไหมเอ่ยว่าการสีเนี่ยมีกิจกรรมใดบ้างทำให้เกิดเสียงขึ้น การสีก็คือการสีซอ สีซอนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะการตี การตี มีกิจกรรมใดบ้างนะคะของการตีทำให้เกิดเสียงเกิดขึ้น การตีนะคะเช่น ตีกลอง ตีกลอง มีตีอะไรอีกบ้างคะนักเรียน ตีโต๊ะ อันนี้ก็ทำให้เกิดเสียงเกิดขึ้น ตีอะไรอีกบ้างคะ ตีเหล็ก ใช่แล้ว ตีเหล็กก็มีเสียงดังเกิดขึ้น ต่อไปนะคะ เราลองมายกกิจกรรมนะคะ ที่เกิดจากการเป่าบ้าง การเป่า มีกิจกรรมใดบ้างคะ ที่เป็นการเป่าแล้วเกิดเสียงขึ้น เช่น การเป่าขลุ่ย มีเป่าอะไรอีกบ้างคะ เป่า ปี มีอะไรอีก เป่าแคน นี่ เหล่านี้นะคะก็คือเป็นกิจกรรมนะคะ ที่ทำให้เกิดเสียงขึ้นนะคะ ก็จะมีการดีด การสี การตี แล้วก็การเป่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนจะได้มาเรียนรู้ว่าแหล่งกำเนิดเสียงที่มีอยู่รอบตัวเรามากมายเนี่ย เราสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยที่มีอยู่มากมายรอบตัวเรานะคะ สามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือเสียงตามธรรมชาติ แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินะคะ ประเภทที่2นะคะก็คือแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วนักเรียนพอจะคิดออกไหมเอ่ยว่าแหล่งกำเนิดเสียงใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ แล้วแหล่งกำเนิดเสียงใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ เช่นอะไรบ้าง ภาพที่ครูเมย์ยกตัวอย่างมานะคะ อันแรกนะคะก็คือเสียงลม นักเรียนเคยได้ยินเสียงลมไหมคะ ถ้าไม่เคยได้ยินเสียงนะคะ อย่างเช่นเราเปิดแอร์นะคะ เราก็ได้ยินเสียงลมของแอร์ที่ดังออกมานะคะ ต่อไปนะคะเป็นเสียงนก อันนี้เสียงนกร้องนะคะ ในตอนเช้าในตอนเย็นเนี้ยค่ะ นักเรียนก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะคะ ต่อไปเสียงฟ้าผ่า อันนี้จะได้ยินเสียงเวลาที่ฝนตกหนักๆ ต่อไปนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินะคะ เช่นในภาพนี้นะคะก็จะเป็นเสียงน้ำตก เสียงน้ำตกนะคะ ต่อไปค่ะเป็นเสียงคนคุยกัน อันนี้นะคะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะเป็นเสียงคลื่นนะคะ แล้วนักเรียนพอจะช่วยครูเมย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติเนี่ยมีอะไรอีกบ้าง ครูเมย์ให้เวลานักเรียนได้คิดกันก่อนค่ะ ว่าแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติเนี่ยมีอะไรอีกบ้าง นักเรียนพอจะคิดกันออกไหมเอ่ย เอาละค่ะ ลองมาช่วยกันยกตัวอย่างดูนะคะ แหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียง ตามธรรมชาติ ตามธรรมชาติที่นักเรียนพอคิดออกนะคะ มีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ นอกจากเสียงคนคุยกันแล้วต้องมีเสียงคนร้องเพลง เสียงคนร้องเพลงนะคะ มีเสียงอะไรอีกบ้างคะ เสียงฝนตก เสียงฝนตก เสียงฟ้าร้อง ฟ้าร้องนะคะ มีเสียงอะไรอีกคะ เสียงต้นไม้เสียดสีกัน เสียงต้นไม้เสียดสีกัน มีเสียงอะไรอีกคะ เสียงสัตว์ร้อง เสียงสัตว์ร้อง ครูเมย์ยกตัวอย่างไปแล้วในภาพแรกๆนะคะ ก็คือเสียงนกร้อง แต่นอกจากนกร้องแล้วเรายังได้ยินเสียงอะไรอีกบ้างคะ ของสัตว์เป็นเสียงไก่ขัน เสียงแมวเหมียวเหมียว เสียงสุนัขเห่า เป็นต้นนะคะนักเรียน เหล่านี้นะคะก็คือเสียงนะคะ ที่มาจากแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มีอะไรบ้าง ภาพแรกนะคะเป็นเสียงจากไวโอลีน เห็นไหมคะ เด็กผู้หญิงในภาพกำลังสีไวโอลีน ภาพที่2นะคะเป็นเสียงจากเครื่องดูดฝุ่น ภาพที่3นะคะเป็นเสียงจากแตรรถยนต์ เราไปดูตัวอย่างถัดไปเลยค่ะ ที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น อันนี้นะคะในภาพก็เป็นเสียงโทรศัพท์ แล้วก็เป็นเสียงโทรทัศน์ ภาพสุดท้ายนะคะก็คือเสียงนาฬิกาปลุก เอาละค่ะ นักเรียนนะคะ ช่วยครูเมย์คิดสิคะว่านอกจากตัวอย่างทั้ง 6 ตัวอย่างที่ครูเมย์ยกตัวอย่างมาแล้ว มีแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นอะไรอีกบ้าง ที่นักเรียนพอจะช่วยครูเมย์ยกตัวอย่างได้ เช่นอะไรบ้างคะ เดี๋ยวครูเมย์ให้เวลานักเรียนได้คิดกันก่อนนะคะ นักเรียนคิดกันออกหรือยังคะ ว่ามีเสียงอะไรอีกบ้างที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เอาละค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่มนุษย์สร้างขึ้น ตัวอย่างเช่น มีอะไรอีกบ้างคะนักเรียน เช่น เสียงพลุ เสียงพลุ เสียงอะไรคะนักเรียน เสียงประทัด เสียงประทัด มีเสียงอะไรอีกบ้างคะนักเรียน ที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงวิทยุ เสียงวิทยุนะคะ แล้วมีเสียงอะไรอีกบ้างคะ เสียงเครื่องดนตรี เสียงเครื่องดนตรี แล้วมีเสียงอะไรอีกบ้างคะ เสียงเจาะถนน เสียงเจาะถนน เสียงก่อสร้าง ต่างๆนะคะนักเรียน ค่ะเหล่านี้นะคะก็คือแหล่งกำเนิดเสียงนะคะที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ นักเรียนอาจจะยกตัวอย่างที่นอกเหนือจากที่ครูเมย์ยกตัวอย่างขึ้นมาก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในคาบเรียนนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ที่มี2ประเภทนะคะ ก็คือแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ แล้วก็แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ค่ะ นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ที่เรียนในคาบนี้นะคะ แล้วก็คาบที่ผ่านมานะคะ ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป.1 เล่ม 2 ของอักษรค่ะสำหรับวันนี้ครูเมย์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ